สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ลิปสติกนะคะที่ที่ใช้ทาคือลิปสักปากที่วีพูดอย่างนี้เพราะว่าไม่ให้ริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างมันโดนกันเยอะเดี๋ยวมันจะติดกันเวลาลอกมันจะลอกยาก สีที่วีใช้นะคะเป็นสีแดงแบบเชอรี่สี บ๊อบ bubble pink นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวบีก็ไม่บีก็เพิ่ง ใช้เป็นครั้งที่สอง เดี๋ยวบีจะลองลอกให้ดูเลยแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว
แห้งแล้วนะคะ อ่ะ วิธีการก็คือแคะ แคะข้างๆนะคะ เริ่มจากข้างๆก่อน อ่ะ แล้วก็ค่อยๆลอกนะคะ ที่ลอกออกนี่ไม่ใช่ริมฝีปากไม่ใช่หนังของริมฝีปากนะคะ แต่เป็นเนื้อของผลิตภัณฑ์เนื้อของลิปนะคะ ลอกเลยค่ะ ลอกเลย ออกแล้วข้างล่าง ส่วนข้างบนนะ ก็ แค่ข้างๆแค่คือสะกิดเบาๆคือสะกิดเบาๆเขาก็ออกแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบคลุกๆๆอะไรไม่ต้อง ไม่เจ็บนะคะ ไม่น่ากลัวนะ เห็นไหม อืม เราก็ได้ริมฝีปากที่ สวยฟุ้งฟิ้งเอาทีนี้เรามาทดสอบกัน ไม่ติดนะคะ ไม่ติดนะ คือ ริมฝีปากเราก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แต่ทางที่ดีนะคะบิ๊แนะนำหลังจากที่เราลอกปากแล้วเราใช้เจ้าตัววัสลีนจิ๋วตัวนี้ นะ ในการที่ทาบำรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแกะก่อน โอเค ได้มาแล้ว วัสลีนตัวนี้นะคะ จะเป็นวัสลีนเข้มข้น ไม่เหมือนวัสลีนที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะ จะมีสีชมพูกับสี สีขาว สีชมพูจะเนื้อออกชมพูนิดๆ ชมพูใสๆ แต่บีชอบสีขาวมากกว่า เพราะว่ามันจะได้ทำให้สีปากเราไม่เปลี่ยน ทานะคะ โอเค ลิปลอกปากตัวนี้นะคะ ปกติราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีลดราคานะคะ ถึงสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สั่งกับบีได้ มีให้เลือกทั้งหมด แปดสีนะคะ ไปดูในแฟนเพจวินนี่เครื่องแป้ง หรือว่าจะเข้ามาในดูมาดูในเฟซส่วนตัวของบีก็ได้นะคะ การการที่เราใช้ลิปสักปากเนี่ย จะทำให้สีปากเรานะคะ เป็นสีเหมือนเหมือนเอ่อการสักปากโดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัว แล้วก็เป็นการสครับปากไปในตัว นะคะ ก็คือเวลาใครที่ปากตกทาลิปสติกแล้วลิปสติกตกร่อง ปากลอก ปากเป็นขุย
เออปากแตกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะหน้าหนาวตอนนี้สมควรอย่างยิ่งเลยที่จะสครับปากโดยการใช้ลิปตัวนี้นะคะ คือมันโอเคมากๆ ใครที่ชอบสีโทนส้ม โทนชมพู หรือว่าโทนชมพูที่เป็นธรรมชาติกว่านี้ ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะคะ มีรีวิวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยู่ใน Facebook วันนี้